สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาน้ำตาลไปซื้อของจ้า เข้าบ้าน น่าจะไปซื้อของใช้นี่ล่ะจ้า หนูก็เพิ่งจะเลิกโรงเรียนมา มาฮอดเฮือนก็ชวนน้ำตาลไปเลย เดี๋ยวจะให้อาแจ๋วพาไปจ้า เพราะว่ามันค่ำแล้ว หนูก็เพิ่งเลิกโรงเรียนจ้า ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าๆ แล้ว โรงเรียนก็เปิดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปเอิ้นน้ำตาลก่อนจ้า เฮ็ดหยังอยู่บุ ใส่ละ แม่น เฮ็ดหยัง โอ้ย ไป มันสิค่ำ มันสิค่ำไป
ถ่ายคลิปเหรอ
แม่น
คนถล่มด่าฉันแน่
เฮ็ดอีหยัง ไป เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวถ่าน้ำตาลแต่งตัวกันจ้ะ มื้อนี้ก็ไปโรงเรียนมื้อแรกจ้า ตอนแรกว่า ไปโรงเรียนวันที่ 2 ว่าหยุดยาว บัดทีนี้เอาไปเอามาก็ว่า ไปมื้อนี้จ้า มื้อนี้ตาอยากหัวแฮงเด้อ แบบตาอยากอายคนเด้อน้ำตาล เขาเรียนพละมื้อนี้ บัดทีนี้ใส่ชุดนักเรียนไป แบบตาอยากอายคนแฮง เบิดห้องใส่เสื้อนักเรียนอยู่สองคน ใครอยู่ได้ยังมีหมู่อยู่ แบบตาอยากอายคนแฮง ใส่ชุดนักเรียนไปผู้เดียว แล้วก็มีหมู่ผู้ชายอีกผู้หนึ่งใส่ชุดนักเรียนไปคือกัน แบบตาอยากอายคน มื้อเช้าหนูก็ฟ้าว มื้อเช้าก็ตื่นที่สายแหน่ ตี 5 ครึ่งนี่ล่ะ บัดทีนี้หนูไปนึ่งข้าวไว้ บัดหาลงไปเบิ่งว่าสิไปเคลียร์ข้าว ว่าสิไปเบิ่งหม้อข้าว ลงไปแล้วแก๊สเบิด ก็เลยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยสวย ส่วนหนูสิได้อาบน้ำไปโรงเรียน ประมาณ 6 โมง 20 30 นี่ล่ะ หนูจั่งได้ไปอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน หนูก็ฟ้าวเนาะ หนูก็บ่ได้เบิ่งตารางเรียน ก็อาบน้ำแล้วแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนเลย บัดทีนี้มาจัดตารางเรียนก็เบิ่งอยู่ว่ามันมีคาบครูคนนี้ แต่ว่าลืมเบิ่งว่ามันเป็นนั่นของวิชาใด เพราะว่าครูคนหนึ่งอะสอนสองวิชา สอนสุขากับพละ บัดทีนี้หนูคิดว่ามันเป็นวิชาพละ โอ้ย บ่แม่น เห็นว่าเว้าผิดแล้ว หนูน่ะคิดว่ามันเป็นวิชาสุขา ก็เลยใส่ชุดนักเรียน ไปฮอดโรงเรียนแล้วเห็นแต่หมู่ใส่ชุดอันพละเต็มเลย เจ้าของใส่ชุดนักเรียนผู้เดียว แล้วก็อยากอายคน ย่างนำหมู่ หมู่ก็ใส่โปโล เจ้าของใส่ชุดนักเรียนผู้เดียวบัดนี้ เดี๋ยวถ่าน้ำตาลก่อนจ้ะ แล้วก็จะออกไปหาอาเจียว ให้อาเจียวพาไปเลิง ก็จะไปซื้อของ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านอาเจียวแล้วจ้ะ เดี๋ยวถ่าอาเจียวโทรบอกเอาเคนว่าสิพาไปซื้อของ ถ่าอาเจียวออกมาอยู่จ้ะ เปิดคลิปแล้ว มึงสภาพ มื้อเช้าไปโรงเรียนกับหัวหยองว่าซั่นนี่ ไปแบบหัวแบบหยองเลยเด้ มัดผมแบบฟ้าวแม่ ย้านบ่ทันรถ มื้อเช้าก็ไปกินข้าวเทิงรถ เอาข้าวขึ้นไปกินเทิงรถ
มัดผมช่วยเลยจ้ะ
บ่ มัดแค่บางมื้อ ว่าสิตัดก็ย้านมัดผมบ่ได้ ก็เลยบ่ตัด หาไว้ยาวเลย ไปหาอาเจียวกันจ้ะ
ซื้อเรื่องอะไรที่ไม่ได้กิน
จ้ะ
ไปเปิดไฟทั้งหมดไปอ่านไปเจ็ด
จ้ะ
อันมาประคันนี่นะ
อาเจียวกับฮันกลับมาตัดเรื่องจ้ะ
เพราะเดี๋ยวปีได้หนูเขียนตั้งแต่เปิดเท่าไหร่เด็
เอา
เปิดไฟหัวอะไรก็ได้ไม่ว่าทำหรอก เปิดไฟหัวก็ไฟเนี่ยไฟโรงงาน
น้ำตาลก็ว่าถ่าหนูมาแต่โรงเรียนจังไปว่าซั่น ว่ากัน ก็เปิดไฟก่อนจ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้า ตอนไปอันลงตลาดไปซื้อของลืมถือโทรศัพท์ลงไปถ่ายคลิป ก็ได้ของมากินจ้า ก็ได้เนื้อย่าง ก็ได้ของหลายว่ะ
จะได้บ่ต้องออกมาอีก
เพิ่ม
เพื่ออาจจะได้ออกมาอีกก็ได้
เดี๋ยวก็จะกลับออกไปเฮือนอาแพรวจ้ะ เดี๋ยวเอาของไปไว้ ได้เนื้อย่างกับของมาไว้ถ้ากิน เพราะว่าอยู่เฮือนก็มันบ่มีคนอยู่ ก็บ่มีคนซื้อแนวกินไปไว้ มื้อนี้ไปโรงเรียนก็แต่อยากหัวอยากหัวเด้อ มาทางกันก็ได้ เดี๋ยวมื้อแลงก็รอติดตามไลฟ์สดจ้ะเดี๋ยวมื้อแลงจะไลฟ์สดกินเนื้อย่างอยู่
YouTube เถื่อนอะ
เอาน้ำตาลมาไลฟ์บ่ไลฟ์โลด เดี๋ยวมาทางกันเนี่ย ได้อีหยังแน่นะ
ว่าให้หยังบ่แม่นสิไปตอนนี้บ่
เอามาทางกันจะถ่ายคลิปก่อน
ตลกว่ะ
ได้อีหยังแน่นะ
อันนี้ก็ซื้อไว้
ได้แล้วบ่อันขนมปังหมู่บ้านไหม
นี่มันเหลืออยู่อันเดียวคันเหลืออะไรซื้อมาหลาย
ก็ได้ของไว้กินจ้ะเพราะว่าหนูก็ไปโรงเรียน ก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินไว้น้ำตาลก็สิบ่มีแนวกิน
บ่อยากไปรบกวนยายทวดน่ะนะ
นั่นคือดำแต่นะคะนะพี่
สภาพแบบ ที่ได้ไปโรงเรียน
เดี๋ยวก็จะกลับออกไปหายาจ้ะเลาอยู่ผู้เดียว ข้าวหนูก็บ่ทันได้อุ่นอยู่ มื้อเช้าอุ่นข้าวไว้ก็แก๊สเบิด กำลังว่าสิลงไปเคลียร์ข้าวพอดีเดะแก๊สเบิด ยามมื้อแลง
ตื่นจัง
มื้อแลงอาจารย์ก็จะไลฟ์สดคือกันจ้ะไลฟ์สดถ่ายคลิปบุ เห็นอาจารย์ว่าจะเฮ็ดแนวกินจ้ะ ยามแลงก็อากาศดีดีจ้ะมันบ่ร้อน มื้อนี้หนูก็ป่วงป่วง ใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนแหม
บ่ได้เบิ่งตารางติ
เบิ่งอยู่แต่ว่ามันเป็นครูเดียวกันไง ครูคนเดียวสอนอันสุขากับพละน่ะ แล้วทีนี้คิดว่ามันเป็นสุขา
อืม
ก็ใส่ชุดนักเรียนไปเลย
แต่ว่าเรียนพละ
เทิงฟ้าวพร้อมนะ
สวัสดีค่ะ
จ้า พระเอกก็กำลังปูสาดจ้าเตรียมของ
กำลังทำการแสดง
<laughs>
สวัสดีจ้าไลฟ์สดวันนี้
บ่จ้าอันถ่ายคลิป
อ๋อ ป้าเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นจะอัน ไลฟ์สด แต่ว่าอันเพจก็ไลฟ์บ่ได้ YouTube ก็ไลฟ์บ่ได้เด้ของเว้นเป็นหยังบุ
เอา หนึ่ง
จาก
คือขึ้นเท่ากับเอามาว่าเนี้ยอยู่ทางมันขัง
มันค้างมันวะ
อัน YouTube นั่นไลฟ์ได้นาทีนึงมันก็เด้งออกมาเลย
เฮาอันในเพจเดี๋ยวบัดนี้
แต่ว่ามันค้าง ในเพจมันบ่มีขึ้นว่าอันไลฟ์สดเลย
เออจ้ะ
อืมจักเป็นหยัง
พอหนูไลฟ์มื้อวานนี่ไลฟ์3-4รอบมันค้าง ค้างคือเก่า
อ่านเมนมาได้แล้วบ่
อืม มันเป็นหยังบุ จึงว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไล่ของเว้นนี่ออกไปดำหน้านะ
เออจ้ะ
เพิ่นว่าจะไล่ได้นาทีเดียวมันเด้งออกแล้วมันค้างลบก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ค้างจะรออยู่หั่นมันขึ้นว่าสดอยู่
เออ เอา เมื่อวานนี้หนูก็ไลฟ์สดกับน้ำตาลจ้ะตอนอันซ้อมร้องเพลง ไลฟ์อยู่3-4รอบไลฟ์ใหม่ อันมันค้างจ้ะเฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา ก็เลยไลฟ์แบบค้างๆอะ <laughs> จังว่าหนูบ่ได้อ่านเมนต์มื้อวานนี้มันขึ้นแค่บางอันจ้ะ
อ่านหมดบ่ได้
ไล่ไปจนเกือบสิจบแล้ว มันจั่งขึ้นเมนต์ให้ขึ้นแค่บางอันที่เขาเจ้าเมนต์แรกๆ
มันจะเด้งขึ้นมา
แม่นจ้ะ มันนั่นเมนแล้วมันบ่ขึ้น คนเบิ่งเท่าใดเท่าใดมันก็บ่ขึ้นมันค้างเลย แต่ว่าเอาอีกเครื่องเขาเบิ่งน่ะมันเบิ่งได้อยู่ หนูก็เลยไลฟ์แบบนั้นเลย <laughs> ไลฟ์แบบค้างๆ ตอนแรกว่าจะให้ตุ้ยเขาอันไลฟ์สดนำแต่บัดที่นี้มันค้าง หนูก็เลยได้ข้อเอา ก็ว่าอันมีคนอยากเห็นหนูก็เลยข้อเอา จ้าสำหรับคลิปนี้กะมันมีหยังหลายกับพาน้ำตาลไปซื้อของซื้อแล้วกินซื้อๆจ้ามาไว้ถ้ากิน แล้วก็เว้นยามมื้อแลงสิเพราะว่าหนูกลับไปโรงเรียนก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินไว้ แล้วก็อีกอย่างมันบ่มีไผอยู่เรือนก็บ่มีคนซื้อแนวมาไว้ถ้าเฮ็ดแนวกิน ก็เลยพากันไปซื้อจ้ะ ซื้อแนวกินมาไว้ถ้ากิน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพีเคน้องนานิตาด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย